สัปดาห์ดวงดี
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับหมอแก้วนะคะ กับดวงประจำสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 28 พฤษภาคม วันนี้เราจะมาเมาท์มอยกันในเรื่องการงาน การเงินและที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือความรัก เดี๋ยวเรามาดูกันทั้ง 7 วันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในสัปดาห์นี้ วันจันทร์ก่อนนะ ได้ไพ่รจนากับสังทองในสัปดาห์นี้เรื่องการงานค่อนข้างหงุดหงิดมีการปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างเยอะโดนเราอะรู้สึกไปเองว่าเขาจ้องจับผิดเราแต่จริงๆมันไม่มีอะไร ส่วนเรื่องการเงินมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะกับเรื่องใกล้ตัว เรื่องของคนใกล้ตัวนะ ไม่ใช่ของตัวเองด้วย เรื่องของคนใกล้ตัวมาพูดให้เราตัดความรำคาญด้วยการจ่ายให้ อันนี้เป็นข้อเสียนะทำให้คนอื่นเคยตัว ส่วนเรื่องความรักเราอะท่องเอาไว้ว่าเรายังไม่เปลี่ยนอะไรเพื่อใครเลย แล้วอย่าไปคาดหวังให้เขาเปลี่ยนอะไรเพื่อเราระวังปัญหาดราม่าเรื่องความรักให้ดีนะคะ คนวันจันทร์ คนวันอังคารได้ไพ่พระแม่นางกวัก การงานดีมีโปรเจกต์จะได้เจองานใหญ่ๆ โปรเจกต์เขาเรียกนะงานชิ้นโบแดงผู้ใหญ่ให้โอกาสนะคะ หรือมีโอกาสโดนทาบทามจากเพื่อนเก่าหรือเจ้านายเก่าให้โยกย้ายงานสามารถย้ายได้ประสบความสำเร็จ ส่วนเรื่องการเงินมีโชครับรอย ใครเป็นเซลล์มีเกณฑ์ได้คอมมิชชั่นที่ดีค่ะ ส่วนเรื่องความรักนะคะเหงาๆหน่อยเนาะมันไปโฟกัสเรื่องงานมากกว่าเรื่องงานเรื่องเงินทำให้ความรัก drop แต่ถ้าเราอยากได้ใครมาดูแลใจแค่เปิดใจนะคะ มีคนมาสมัครแน่นอนนะ วันพุธ <coughs> ได้ไพ่เทพพฤหัส มีเกณฑ์เดินทางไกล หรือไปประชุมสัมมนาระวังจะเจ็บป่วยนะ มันเป็นผลเสียคือเหมือนร่างกายไม่พร้อมทำให้งานออกมาไม่ perfect และถ้าใครจะไปสอบสัมภาษณ์งานเกี่ยวกับข้าราชการและวิสาหกิจไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างหรือบรรจุนะ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีไปเลยค่ะ รวยและรุ่งใครที่ดีลงานกับพวกเนี้ยเหมือนกันข้าราชการและวิสาหกิจ อบตเนี่ยได้งานแน่นอนนะจ๊ะส่วนเรื่องการเงินได้เงินช้าค่ะแต่ได้ชัวร์นะคะย้ำนะคะได้ช้าแต่ได้ชัวร์ดีกว่าไม่ได้เลยนะส่วนเรื่องความรักจะเจอคนที่มีวัยวุฒิคุณวุฒิสูงกว่าเราเข้ามาพัวพันแต่ในช่วงแรกยังไม่แสดงพฤติกรรมว่าจีบเราแน่นอนเราก็ดูไปก่อนสงวนท่าทีไว้ก่อนนะคะถ้าเราไปแสดงแบบว่าเอ้ยฉันสนใจคุณรับรองเขาจะแบบรีบชิ่งเพราะเขากลัวโดนจับนะจ๊ะส่วนวันพฤหัสนะคะ ได้ไพ่พระสุรินราหูระวังการกระทบกระเทียบกับเพื่อนร่วมงานหรือ partner งานกับเราฉะนั้นเงียบนิ่งเอาไว้จะดีที่สุดส่วนเรื่องการเงินมีเกณฑ์เสี่ยงโชคจากรายวันหรือว่าอะไรที่เราหวังแบบเล็กๆน้อยๆฟุกๆอ่ะมีค่าขนมเข้ามาแน่นอนส่วนเรื่องความรักระวังคนที่เราคุยเราสนใจ ระวังจะเจอตอนะจ๊ะระวังเขาจะมีคนแอบคุยแอบคบหาอยู่ระวังจะผิดหวังได้นะส่วนคนวันศุกร์นะคะได้ไพ่เมขลากาลามมาศูนย์ระวังเรื่องการขัดแย้งการปะทะวิวาทะกับคนในที่ทำงานหรือคนในครอบครัวทำให้การทำงานมันรู้สึกหงุดหงิดมันไม่ smooth ระวังจะมีปัญหาเยอะให้อดทนอดกลั้นแล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะดีและถ้ามองในเรื่องการเงินต้องโวยวายก่อนต้องวีนก่อน <laughs> ถึงจะได้เงินมันเหมือนกับว่าอยู่เฉยๆเงินไม่เข้าหรือเงินมันไม่ smooth นะจ๊ะอันนี้ก็เตือนด้วยความหวังดีและถ้ามองในเรื่องความรักระวังการมีปากเสียงกับคนใกล้ตัวคนรักคู่ครองด้วยของเรื่องเขาเรียกว่าอยากเอาชนะกันและกันฉะนั้นต้องระมัดระวังตรงจุดนี้เอาไว้ให้ดีๆแก้วเป็นห่วงนะคะส่วนคนที่เกิดวันเสาร์นะคะได้ไพ่กุมารทอง อยู่ในเกณฑ์ที่ดีการงานจะมีปัญหาจุกจิกจู้จี้กวนใจบ้างเพียงเล็กน้อยแต่ผ่านไปได้ด้วยดีการเงินมีเกณฑ์ให้เงินเห็นไหมมีถุงเงินเกิดขึ้นยังไงเงินเข้าหาคุณแน่นอนส่วนเรื่องความรักถ้าเป็นคนชอบกินเด็กมีโอกาสได้กินเด็กถูกใจแหมตากล้องฉันยิ้มเลย <laughs> ยิ้มถูกใจตากล้องฉันเลยนะคะก็จะได้กินเด็กสมใจหรือระวังจะมีครรภ์หรือตั้งครรภ์ได้ง่ายฉะนั้นต้องป้องกันและระมัดระวังนะคะส่วนคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะได้ไพ่พระนารายณ์ทรงสุบรรณ ในกรณีทำงานกับคนต่างชาติต่างภาษานะคะมีโอกาสก้าวไกลเจริญก้าวหน้าหรือมีการอบรมสัมมนาที่ดีที่ประสบความสำเร็จค่ะเลิศส่วนเรื่องการเงินนะคะมีการกู้หนี้ยืมสินหรือจะวางแผนกู้สินเชื่อสามารถยื่นเอกสารในสัปดาห์นี้แล้วดีส่วนคนมีคู่ช่วงนี้อาจจะห่างไกลจากคนรักหน่อยเพราะว่ามันมีวาระงานวาระเรื่องอื่นๆของคนในครอบครัวทำให้ห่างกันแต่จำเอาไว้นะคะใจเขาอยู่ที่เราจ้านี่คือแนวทางทั้ง3เรื่องนะคะของคนทั้ง7วันหวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเจอกันใหม่คลิปถัดไปค่ะบ๊ายบายค่ะ